สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าเนาะมื้อนี้ป้าอรสิมาพามาเฮ็ดเมนู แกงไก่เนาะค่ะแกงแดงเนาะแกงแดงไก่ใส่ฟักนะคะเนาะเดี๋ยวป้าอรสิเคี่ยวกะทิก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆจ้านี่ ไก่บ่นี่เห็นชัดบ่ค่ะ มื้อนี้รู้สึกสิชัดอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่อยๆเคี่ยวค่ะเพื่อนๆจ้าเนาะ ป้าอรสิบ่ฟ้าวดอกค่ะค่อยๆเคี่ยวแล้วสีมันสิสวยเนาะเพื่อนๆเนาะ สูตรไผสูตรมันเด้อจ้าเพื่อนๆบ่ตายโตเด้อค่ะ เพราะว่าป้าอรสิเฮ็ดของป้าอรแบบนี้นะคะ เคี่ยวให้กะทิมันแตกมันเนาะ กะทิแตกมันเสร็จแล้วมันก็สิสีสวยจักหน่อยนะคะเพื่อนๆ ป้าอรฟ้าวใส่นี่ลงก่อนสิมีควันจักหน่อยเด้อจ้ะ ย้านบ่พอเนาะเมื่อวานป้าอรไอ้นี่น้อยหนึ่งก็เลยซื้อขวดน้อยมาพร้อม เคี่ยวกะทิไปก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะกะทิก็จะเริ่มแตกมันแล้วค่ะเพื่อนๆเริ่มแตกมันนิดนึงป้าอรชอบกินแกงนะคะแกงแดงเนาะเพื่อนๆเนาะ แกงไก่ใส่ฟัก เพราะว่าป้าอรมีกะทิอีกขวดใหม่อยู่ค่ะเดี๋ยว อันนี้ก็บ่ต้องถิ่มเด้อเพื่อนๆเด้อข้างในล้างขวด <laughs> นะคะ ใส่น้ำล้างขวดพร้อมเด้อเพื่อนๆเด้อเพราะว่าอันสูตรไว้สูตรมันแต่ว่าป้าอรเฮ็ดแบบนี้นะคะแล้วความเข้มของกะทิพร้อมเนาะ นะคะเดี๋ยวรอให้กะทิแตกมันก่อนเนาะ ใส่ลงไปหลายโพด มื้อนี้พริกแกงเผ็ดนะคะ แต่เป็นใส่สูตรของพริกแกงใต้เนาะเพื่อนๆเนาะอาจจะเผ็ดนิดนึงอะค่ะ ที่เหลือเราก็ไปใส่เป็นพริก แบบผัดได้เนาะเพื่อนๆเนาะผัดจั่งซี้นะ มักไผมักมันค่ะแต่ว่าป้าอรสิบ่มักรสเผ็ดเนาะเพื่อนๆเนาะ บ่กินเผ็ดเผ็ดเกินมันบ่แม่น อันนี้สูตรป้าอรนะคะ มื้อนี้แกงหลายเนาะเพื่อนๆป้าอรก็เลยใส่พริกหลายจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเติมกะทิอีกค่ะ กระเด็นกระดอนแล้วค่ะ ที่จริงเคี่ยวให้มันสีสวยกว่านี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ค่อยเคี่ยวค่ะให้กะทิมัน รอบข้างเนาะเพื่อนๆเนาะรอบข้างมันสิแตกมันนะ ถ้าเป็นเตาถ่านแฮ่งดีเด้อเพื่อนๆเราหรี่ไฟเบาๆนะคะแล้วก็หรือว่าเตาแก๊สอะมันสิดีมากๆ คนบ่แม่นหยังเด้เพื่อนๆคนบ่ให้มันกระเด็น <laughs> เห็นบ่ค่ะกระเด็นกระดอนรอบ เดี๋ยวป้าอรก็สิใส่เนื้อไก่เนาะค่ะเนาะ ไก่เยอะมากเลยเพื่อนๆมื้อนี้ ใส่ไก่ใส่เครื่องในไก่พร้อมจ้ะ ไอ้ที่มันสุกยากเนาะ ที่มันสุกยากก็คือเครื่องในไก่ล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อิหยังก็กึนล่ะช่วงกึนมันเนาะ สูตรไผสูตรมันเด้อค่ะบ่ตายโตแต่ว่าป้าอร มื้อนี้เฮ็ดหลายเนาะเฮ็ดเพื่อ <laughs> เพื่อนบ้านนำเนาะค่ะ น้องสาวมาลูกสาวมาเนาะป้าอรเลยเฮ็ดหลายค่ะ มื้อนี้ นะคะเพื่อนๆเห็นไหม อาจสิข้นจักหน่อยค่ะ แต่เราใส่กะทิลงไปเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่กะทิเพิ่มค่ะ อันนี้เริ่มเนาะ เสียดายว่าป้าอรบ่ได้เคี่ยวโดนเนาะเพื่อนๆ ถ้าอยากให้สีสวยเคี่ยวโดนก็ดีเด้อจ้ะ พอใส่กะเคี่ยวกะทิอีกเนาะ ว่าซั่นมันสิไหม้เด้อข้างล่างเพื่อนๆ ค่อยเบิ่งเอาเด้อจ้ะ ว่าสิเฮ็ดน้อยก็เฮ็ดน้อยบ่เป็น เต็มหม้อคือเก่า ฟักอีกพี่น้องเอ้ย ใส่ฟักแก่ค่ะ ฟักแก่ น่ากินอยู่ค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ ใส่ฟักแก่เนาะ ป้าอรสิใส่กะทิเบิดเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆ น้ำล้างขวดกะทิค่ะ นี่สี เดี๋ยวก็ปิดฝาไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ ปิดฝาไว้ค่ะ ปิดฝาไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะเนาะ มาจ้าเพื่อนๆจ้า นี่เนาะ ขั้นตอนต่อไปจ้ะ พอไก่มันนี่เนาะ เดี๋ยวป้าอรก็สิใส่ฟักลงไปเพื่อนๆ ว่าสิเฮ็ดน้อยเห็นบ่ค่ะ บ่น้อยเด้อเพื่อนๆเนี่ย <laughs> เต็มกะละมังเลยค่ะ ว่าสิเต็มหม้อคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สิสามารถใส่ได้ส่ำใดนี่นะ มันสิล้นหม้อเด้เพื่อนๆจ้าเนาะ หม้อก็หม้อเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ เต็มหม้อคือเก่า ล้นหม้อคือเก่า เหลือฟักอีกต่างหากเด้อเพื่อนๆเนี่ย เหลือได้อีกหม้อหนึ่งนะคะนี่ เห็นบ่ สวยบ่เพื่อนๆจ๋า สีเริ่ม โอ้ สงสัยป้าอรต้องแบ่งอีกครึ่งหนึ่งค่ะ เยอะมากค่ะ ฟักเนาะ <laughs> เต็มหม้อจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปิดฝาไว้เนาะค่ะเนาะ ปิดฝา รอให้ฟักสุกเนาะค่ะ แต่ว่าป้าอรสิใส่อันนี้ลงไปก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่เลือดไก่ลงไปด้วยค่ะ แต่ว่าเพิ่นใส่ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ป้าอรก็สิใส่ของป้าอรประมาณนี้ค่ะ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ เลือดไก่ รอให้มันนิ่มก่อนจั่งค่อยมาปรุงเครื่องนะคะเนาะเพื่อนๆ เนี่ย ตอนนี้ป้าอรใส่เลือดก่อนค่ะ ใส่เลือดไก่เนาะ ค่ะ แล้วก็สิปิดฝาไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ ปิดฝาให้ฟักมันนุ่มเนาะค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเนาะเพื่อนๆ <laughs> แล้วค่ะเนาะ อ่ะจ้าเพื่อนๆ มา เสร็จแล้วเนาะ อ่ะ โอ๊ย เดี๋ยวจะมาปรุงเครื่องเด้อเพื่อนๆ ป้าอรสิใส่น้ำปลาหน่อยนะคะ น้ำปลานิดหน่อยเนาะ ส่วนมากจะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ส่วนมากป้าอรสิใส่ซีอิ๊วค่ะเพื่อนๆ ป้าอรสิบ่ค่อยกินน้ำปลาเนาะ ป้าอรใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวเนาะ ผงนัวเด้อเพื่อนๆ <laughs> มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายแซ่บหลายเด้อค่ะ ผงนัวเนาะ กะเอาค่ะเพื่อนๆ แต่ป้าอรสิว่านี่แหละค่ะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ น้ำตาลตัดรสเนาะ นิดนึง ย่านมันเค็มไง กะเอาค่ะ เพราะป้าอรเป็นคนที่ง่ายๆ คือกะเอา ผงรสดีนิดหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ มันล้นหม้อแม้ว่าสิเฮ็ดหน่อยยามใดก็ล้นคือเก่าเพื่อนๆจ้ะ เบิ่งเลย ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาตักเบิ่งกันเด้อเพื่อนๆเด้อ <laughs> ว่าสิเฮ็ดหน่อยก็หน่อยบ่เป็นค่ะ เต็มหม้อคือเก่าเห็นบ่ ฟักก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ นี่ค่ะ เนี่ย ฟักป้าอรยังเหลืออีกตั้งเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บไว้เฮ็ดอย่างอื่นต่อนะคะ อุ้ย ใบมะกรูด อันนี้หาไม่เจอ เพิ่งเจอ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ สีสัน ปิดแก๊สทันทีค่ะ เนี่ยเพื่อนๆ แล้วข้าวก็หุงไว้แล้วเด้อค่ะ ป้าอรใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะ นี่ค่ะ แกงไก่นะคะ แกงไก่ใส่ฟัก สูตรป้าอรนะคะเด้อ จ้า เดี๋ยวก่อนเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง ค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นบ่ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำกันเนาะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะเพื่อนๆ จ้า นี่ป้าอรกินข้าวนี่ค่ะ หุงเพื่อลูกค่ะ เพื่อน้องสาวเนาะเพื่อนๆ มา แซ่บๆ นำกันค่ะเพื่อนๆ จ้า เห็นบ่ มาเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ แกงไก่ใส่ฟักนะคะ แกงแดงเนาะ แกงแดง สูตรพริกใต้เด้อเพื่อนๆ เจ้อ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อเพื่อนๆ จ้า มา สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามชมนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ